สำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็นการเชื่อมต่อค่ะกับแอปพลิเคชันตัวใหม่นะคะนั่นคือ MG Thailand นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีฟังก์ชันเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนแรกเลยค่ะ นั่นคือในส่วนของ Community กิจกรรมหน้าจอฟีดข่าวสารค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่ทาง MG Thailand นะคะ จะบอกเล่ารายละเอียดเป็นโปรโมชั่น มีกิจกรรม มีข่าวสาร และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะสร้างโปรไฟล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็โพสต์รูปต่างๆ โพสต์กิจกรรมต่างๆของตัวเองค่ะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ ชาว เอ็ม จี ได้มาเรียนรู้กันด้วยที่สำคัญยังสามารถที่จะสะสมคะแนนนะคะ สะสมแต้มได้ด้วยค่ะ ซึ่งสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนแรกเลยนะคะ เปิดโปรไฟล์ครั้งแรกเลยจะได้รับคะแนนก่อนเลย ห้าร้อย คะแนนค่ะ หรือแม้แต่การเข้ามาเช็คอินนะคะ ผ่านทาง MG Thailand ก็จะได้คะแนนเช่นกันค่ะ หรือแม้แต่การคอมเมนต์ การกดไลค์กดแชร์นะคะ ทั้งหมดนี้สามารถที่จะเพิ่มเติมคะแนนให้กับเราในการใช้งานนะคะ และคุณสามารถนำคะแนนค่ะ ไปซื้อสินค้า เอ็ม จี Mall ได้เพิ่มเติมอีกด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากในส่วนของฟีดข่าวต่างๆ Community แล้วนะคะ ก็ยังมีฟังก์ชันระบบปฏิบัติการ iSmart ค่ะ ผ่านทางฟีเจอร์ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งหน้าตานะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเล็กน้อย และที่สำคัญค่ะ ก็ยังมีหมวดเมนูนะคะในการจองการทดลองขับ หรือจะเป็นการจองรถยนต์รุ่นต่างๆนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน MG Thailand ได้เลย สามารถที่จะทดลองขับรถยนต์รุ่นไหนก็ได้นะคะ จองเวลาแล้วก็ศูนย์การบริการใกล้บ้านของคุณได้เลยค่ะ ถัดมานะคะด้านนี้ก็จะเป็นหมวดฟังก์ชันของ เอ็ม จี Mall ค่ะ ซึ่งคุณสามารถใช้คะแนนแต้มต่างๆ ในการร่วมกิจกรรมนะคะ ผ่านทาง MG Thailand ค่ะ สะสมแต้มสะสมคะแนนก็สามารถแลกรับของรางวัลได้เลย กดเข้าไปดูรายละเอียดสินค้าได้ทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะคะ และสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ที่เราสามารถตรวจเช็คระดับคะแนนของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินต่างๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีคะแนนขึ้นมาค่ะ รวมไปถึงโปรไฟล์ของเราค่ะ เขาก็จะมีการบอกจำนวนนะคะ การโพสต์ต่างๆใน MG Thailand รายการโปรดที่เรา mark ไว้ ผู้ที่เรากำลังติดตามหรือว่าใครที่กำลังติดตามเรานะคะ ทำกิจกรรมต่างๆทั้งหมดนี้ก็จะได้คะแนนค่ะ ที่สามารถไปแลกสินค้าใน เอ็ม จี Mall ได้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่คือความง่ายและก็ความสะดวกสบายค่ะ ในการใช้งาน MG Thailand นะคะ หรือจะติดต่อผ่านทาง call center ค่ะ สามารถกดตรงนี้ได้เลย จะเลือกคุยนะคะ แบบทาง เอ็ม จี ลูกค้าสัมพันธ์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือก็ได้ หรือจะเป็นคุยแบบสดๆผ่านทาง Live Chat Bot ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีบริการเสริมมาให้ค่ะ และทั้งหมดที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่คือทั้งหมดของ MG Thailand Application ค่ะ ซึ่งคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะมาใช้งานเพื่อสะสมแต้มสะสมคะแนน มาเข้าร่วมเป็น community นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของ MG Thailand ได้เลย แม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้รถยนต์ของ MG ก็ตามนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลด และมาลองใช้งานกันได้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ดีมากๆเลย คุณสามารถเรียนรู้ข่าวสาร แล้วก็เรียนรู้นะคะ ข้อมูลการทดลองขับ แล้วก็โบรชัวร์ต่างๆ ของรถยนต์รุ่นต่างๆ จาก MG ได้ทั้งหมดเลยค่ะ